โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอกันต่อ quest ต่อมานะครับ ของ quest คำขอ วันนี้ก็จะเป็น เดี๋ยวขอดู quest ก่อนว่าวันนี้เป็น quest ไหน โอเค ชีวิตเสื่อมถอย quest นี้ปึ๊บ โอเค นี่ก็คือ NPC ข้างหน้านะครับ กังฮู้ ฉันเลือกนาย <laughs> โอเค ผมกดวาร์ปเลยนะครับ Quest นี้เราก็ไม่ต้องทำเองอีกแล้วนะครับ ไม่ต้องหา ก็คือถ้ารับ quest มาเราสามารถ วิ่ง auto ไปถึงที่หมายได้เลย น่าจะเป็นตรงรูปเครื่องหมายอะไรเอ่ยตรงนี้ครับ question mark โอเค นี่ครับ quest เรียบร้อยครับ quest ความขอ เสร็จไปอีกหนึ่ง quest โอเคครับ ขอบคุณนะครับที่รับชม